สวัสดีค่ะทุกคนหน้ามาแตกขอเล็งหน้ามานิดนึงก็วันนี้นะคะเป็นลุคที่แบบว่าชื่อตามคลิปนะคะเปลี่ยนลุคโปรไฟล์นะคะทุกคนแต่งหน้าเปลี่ยนลุคโปรไฟล์ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนแค่แบบเอามือทำแบบนี้ แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนลุคนี้ก็คือมินอยากเปลี่ยนลุคโปรไฟล์ไม่มีอะไรมากเลยนะคะทุกคนก็คือทุกคนสามารถแต่งตามกันได้เลยเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่ามันแต่งกันยังไงนะคะตัดไปที่หน้าสดกันเลยดีกว่าค่ะ ตัดกลับมาที่หน้าสดนะคะทุกคนสดอีกแล้วนะคะสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วก็จะบอกว่าวันนี้นะคะมินจะมาลงรองพื้นนะคะด้วย Maybelline Fit Me แพ็กเกจใหม่นะคะทุกคนแพ็กเกจเก่าจะเป็นซองสีดำๆคือน้องใช้ดีอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูเป็นสีดำแบบนี้นะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นซองแบบแพ็กเกจใหม่แล้วจะบอกว่าแถวที่มิ้นอยู่อะเซเว่นแบบ 3-4 เซเว่นคือมีอยู่เบอร์เดียวมีสีเดียวคือ128นะคะส่วนตัวมิ้นก็ใช้128แหละแต่ว่าอยากให้ดูที่มันขาวขึ้นกว่านี้แต่มันหาไม่ได้นะคะทุกคนก็เลยใช้เบอร์128ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมาลงรองพื้นกันนะคะแล้วก็ลุควันนี้นะคะมิ้นอยากเปลี่ยนโปรไฟล์แบบช่องใหม่ก็คือแบบก็เลยแต่งออกมาอยากให้ทุกคนได้แต่งตามกันนะคะทุกคนแต่งง่ายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ เราจะมาลงตัวนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะลงรองพื้นกันนะคะทุกคนเป็นพรนะคะตัวนี้คือมิ้นใช้ชอบมากๆเลยยังหาซื้อแบบกระปุกไม่ได้นะคะคือเนื้อน้องดีมากแล้วจะบอกว่าตรงนี้เป็นสิวอะทุกคนแล้วแบบว่าเป็นปจดอะแล้วเป็นสิวขึ้นอะคือแบบเซ็งมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลงให้ทั่วใบหน้าแล้วก็มาลงรองพื้นกันดีกว่านะคะ ดูดิสิวตรงเนี้ยทุกคนสิวตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงเนี้ยแล้วก็มีตรงแก้มเนี้ยคือแบบ3จุดคือแบบมันเด่นนะคะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรมีเชื่อว่าน้องตัวนี้เราช่วยเราได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลงกันเลยดีกว่านะคะมินจะใช้เป็น พับ cushion นะคะแต่ว่าจะใช้นิ้วในการลงก่อนนะคะทุกคน สีจะออกเหลืองๆนิดนึงนะคะตัวนี้ก็คือสีเหมาะกับผิวสาวผิวขาวเหลืองนะคะทุกคนมินจะลงประมาณนี้เลยลงไปเลยนะคะแล้วก็ใช้พับของ cushion นะคะในการเกลี่ยๆน้องนะคะทุกคน เราจะทาให้ทั่วใต้ตาด้วยนะ ทุกคนแค่นี้มันก็เริ่มกลบแล้วนะแต่ถ้าอยากให้มันกลบมากกว่านี้เราก็จะลงซ้ำไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวลงรองพื้นให้ทั่วใบหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่คือลงรอบเดียวนะคะทุกคนเห็นปะสิวตรงนี้มันก็จะแบบว่าบางไปนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือแบบไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ตรงนี้มันดำนิดนึงนะคะมินไม่ได้แกะนะแต่ว่า ใช้ไอ้ตัว ที่แต้มสิวอะทุกคนแล้วมันแบบมันดำอะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะกลบไปอีกทีนะคะทุกคนให้มันแบบว่า ไม่เห็นสิวนิดนึงนะคะแต่ว่าเราก็จะไม่ได้ปิดปกปิดอะไรขนาดนั้นนะทุกคนเห็นปะ เนี่ยมันก็ได้อยู่นะนี่รอบสองนะคะในการตบสิว ประมาณนี้นะคะในการลง ประมาณนี้นะคะทุกคนที่ว่ากบไปก็จะเห็นแบบอันนี้มันคือดำจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะแบบว่าไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันดีกว่านะคะลุคนี้คือตามินจะติดขนตานะคะแต่ว่าการแต่งตาก็คือแต่งง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนสามารถแต่งตามกันได้นะคะสำหรับ palette แต่งตาวันนี้นะคะมินจะใช้เป็นของ Peripera นะคะตัวนี้เป็นสี 03 นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวจะสวอชสีให้ดูนะคะคือน้องดีมากๆมินเพิ่งได้มาใหม่นะคะทุกคนคือแบบว่าชอบมากๆแพ็กเกจไม่ได้เล็กเลยนะคะคือใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถแต่ง everyday look ได้เลยนะทุกคนมินแอบไปแต่งตาข้างนี้ให้ดูก่อนนะคะว่าแต่ออกมาจะประมาณนี้แต่ว่ากิมมิคไม่ได้อยู่ที่ตาอย่างเดียวนะคะของลุคนี้ก็คือจะมีอะไรออกมาอีกนะคะรอดูได้เลยเดี๋ยวมินจะแต่งตาข้างนี้ให้ดูกันนะคะทุกคนว่ามันแต่งอะไรยังไงนะคะทุกคนลุคนี้ก็คือแบบว่าจะติดเป็นขนตานะคะคือมิ้นสั่งมาจากแอปสีส้มนะคะทุกคนอาจจะทิ้งลิงก์ให้ใน description box นะคะทุกคนคือแบบว่าสวยมากๆแล้วก็ราคาถูกมากๆนะคะแต่ว่ามันสั่งจากจีนนะคะแต่ว่ามันไม่เจ็บตาเลยทุกคนคือมันดีมากๆนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะไปสั่งตามกันได้เลย มาค่ะทุกคนเรามาแต่งตากันข้างนี้นะคะเพราะว่ามินแอบไปแต่งมานิดนึงให้ทุกคนว่ามันจะประมาณนี้นะคะทุกคนสีแรกเราจะลงเป็นสีนี้นะคะ ทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมีขอดูกระจกนิดนึงนะ ทาไปแบบนี้เลยนะคะทุกคนให้ทั่วบริเวณเปลือกตานะคะแล้วก็เลยออกมานิดนึงนะคะแบบนี้เลย ถ้าสีมันยังไม่ชัดทุกคนสามารถเติมได้นะคะทุกคน ทาไปแบบนี้นะคะทุกประมาณนี้นะคะแล้วก็ต่อมานะคะจะมาทาตรงนี้แค่ บริเวณกึ่งกลางตาไปจนถึงหางตานะคะทุกคน ให้น้องแบบไล่สีนิดนึงนะคะออกน้ำตาลแล้วก็มาออกแดงๆน้ำตาลนะคะ คือ palette เนี้ยมันสามารถแต่ง everyday look ได้เลยทุกคนแล้วก็ทาใต้ตาล่างด้วยนะคะทุกคนเห็นไหม แต่ว่ามินจะไม่ทาจนถึงแบบหัวตานะคะทาแค่ว่าหางตามาจนถึงกึ่งกลางนะคะทุกคนให้มันเชื่อมกันนะคะ แล้วก็คัดเบ้าขึ้นไปนิดนึงนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะตานะคะทุกคนแล้วก็เราจะมาทำ dolly eye กันนะคะทุกคนจะใช้ palette นี้เหมือนกันนะคะทุกคนจะใช้เป็นแป้งเขียนคิ้วนะคะทุกคนแตะไปที่สีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะแล้วก็เคาะนิดนึงมินจะเขียนตั้งแต่ทำตาแบบนี้ทุกคนทำตาหยิกนะคะจะเห็นรูป dolly eye ของเราใช่ไหมแล้วก็เขียนตั้งแต่กึ่งกลางตาตรงนี้ไปนะคะ เห็นปะถ้าเราทำตาอย่างเงี้ยมันจะเห็นว่าเรามี dolly eye อยู่ตรงนี้นะ จะไม่เขียนตั้งแต่หัวตาไปนะคะทุกคนจะเขียนแค่ว่ากึ่งกลางตาไปนะคะนี่เลย เห็นไหมแค่นี้เราก็มี dolly eye แล้วทุกคนคือมันดีมากๆเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมิ้นจะใช้ cotton bud ในการแบบว่าเกลี่ยน้องให้แบบฟุ้งๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลยเห็นปะ เห็นไหม dolly eye ขึ้นมานะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งตาเพิ่มกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวมิ้นนะคะจะขอกรีดอายไลเนอร์นิดนึงนะคะทุกคนให้แบบว่ากรีดแค่หางตาไปนะคะ แล้วเราจะติดขนตากันนะคะทุกคน วันนี้ใช้เป็นของ Kiss Me นะคะ เป็นสีดำนะคะทุกคนนี่แบบนี้เลยแท่งสีดำแบบนี้ เราจะกรีดไปที่หางตาไปนะคะ เห็นไหม แล้วก็กรีดตรงไปแบบนี้นะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยาวมากนะคะ เพราะว่าเราจะติดขนตาปลอมนะคะ แล้วก็ลุคเนี้ยมิ้นจะบอกว่ามิ้นจะติดตาข่าย2ชั้นด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าตา2ชั้นของมิ้นเห็นปะ ข้างที่ไม่ติดมันจะเป็นแบบนี้ แต่ข้างที่ติดแล้วมันแบบดูตาดูแบ๊วขึ้นนะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอมกันนะคะ ก่อนที่เราจะติดขนตาปลอมนะคะทุกคน เดี๋ยวมิ้นติดตาข่าย2ชั้นก่อนนะคะทุกคน ตาข่าย2ชั้นวันนี้มิ้นใช้ของ ODBO นะคะทุกคน แต่ว่าหาซองไม่เจอแล้วนี่นะคะทุกคน จะเป็นไซส์ M นะคะ เป็นตาข่ายแบบว่าเป็นตาข่ายเลยทุกคน แกะออกมาก่อนนะคะ น้องคือแบบใช้ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าถุงหนึ่งอ่ะมันก็มีหลายชิ้นใช่ไหมคะทุกคน แล้วมิ้นก็ใช้นานมากแล้วด้วยนะคะ นี่เลยเห็นปะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ ทุกคนเห็นไหม แบบนี้ ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวมิ้นหาสีที่มันตัดให้มันเห็นนะคะทุกคน ตาข่าย2ชั้นน้องคือแบบเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นปะ นี่เลยค่ะ เป็นไซส์ M นะคะทุกคน เดี๋ยวมิ้นขอตัวไปติดตาข่าย2ชั้นก่อนนะคะ หาถุงเจอแล้วทุกคนนี่นะคะ เป็นของ ODBO ไซส์ M นะคะทุกคน มีทั้งหมด 49 คู่คือใช้ได้นานมากๆนะคะ ทุกคนจะบอกว่าตัวนี้นะคะ ติดแล้วก็แบบ ดูกลืนมากๆเลยนะคะ เห็นปะ ให้ดูแบบ สำหรับกาวที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นของคอร์สลุกนะคะ เป็นกาวติดขนตาไปเลย มิ้นก็จะติดตาข่าย2ชั้นนะคะ มิ้นจะเอาทาที่มือแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาตาข่าย2ชั้นมา ทาบทาอีกทีนะคะทุกคน คือแบบดีจริง ชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ กาวติดนะคะ ส่วนมากไม่ได้ใช้ของคอร์สลุกในการติดขนตา ในการติดตาข่าย2ชั้นนะคะ ทุกคนจะไม่ค่อยใช้ของยี่ห้ออื่นเท่าไหร่นักนะคะทุกคน นี่เลย จะได้ออกมา <laughs> แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะทำการติดไปที่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนทั้งสองข้าง อาจจะมีแบบกาวอาจจะมีสีนิดนึงแต่พอมันแห้งนะคะ มันจะเซ็ตตัวแบบสีใสเลยนะคะ ทุกคนเราจะมาติดขนตาปลอมกันนะคะ ขอดัดขนตาก่อนนะคะ ก็จะมาทำการดัดขนตาก่อนนะคะ ทุกคนเพื่อจะปัดมาคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ ดัดไปเลยนะคะทุกคน นี่เลยจะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนคือแบบ เนี่ยแค่เราติดตาสองชั้นตาข่ายสองชั้นอะคือแบบน่ารักตาเราก็เปลี่ยนนะคะ ดูแบบดูหวานดูกรุบขึ้นนะคะ ให้ทุกคนดูเลยว่าสองข้างมันต่างกันไหมคือแบบตาเราดูเปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนเห็นปะพอมี dolly eye พอมีตาสองชั้นนะคะ ตาก็ดูเปลี่ยนไปเลยนะคะ ทุกคนสามารถแต่งเป็น everyday look ได้นะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าแต่งแค่เปลี่ยนโปรไฟล์ไม่จะเป็นโปรไฟล์ Facebook โปรไฟล์ Instagram หรือโปรไฟล์ YouTube นะคะ ทุกคนก็คือแบบแต่งได้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวมิ้นขอติดขนตาก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่มิ้นติดขนตามิ้นจะเอาขนตามาให้ดูนะคะ ว่าน้องเป็นทรงแบบไหนนะคะ คือแบบนี้เลย เป็นแบบว่าเห็นปะทุกคนเห็นไหมน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบมีตรงนี้แบบเน้นๆ คือทำให้ตาดูแบ๊วกรุบมากๆ คือชอบมากอีกอย่างเห็นปะตรงแกนน้องก็จะแบบใสๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่เจ็บตานะคะ ติดได้แน่นอนเดี๋ยวมิ้นจะทิ้งลิงก์ให้นะคะ ทุกคนรับรองว่าทุกคนไปตามแล้วทุกคนต้องชอบมากๆนะคะแล้วก็เราจะเอากาวนะคะ ทาไปที่บนแกนของขนตาปลอมเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเน้นตรงที่เป็นหัวตากับหางตานิดนึงนะคะ จะทาเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็จะปล่อยให้น้องเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะแล้วค่อยติดไปที่ขนตาไปที่บริเวณตาของเรานะคะ เห็นปะทำให้น้องเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ ทุกคนดูดีโดยการติดนะคะ ทุกคนเราจะเอาติดไปที่กลางตาก่อนนะคะ จากนั้นก็จับตรงที่หางตานะคะ ทุกคน ติดที่กลางตาเสร็จแล้วทุกคนเราก็จะมาติดที่หัวตา แล้วก็หางตานะคะทุกคนเห็นปะอุ๊ยตาคือมีอะไรอีกแล้ว ตาคือแบ๊วกรุบมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไอ้ตรงที่เรากรีดอายไลเนอร์ถ้าเกิดมันยังไม่โอเคนะคะ เราสามารถกรีดออกไปอีกได้นะคะคนน้องก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ จะแบบว่ามีความแบ๊วกรุบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ประมาณ 1 2 3 4 5 5 คู่นะคะ คุ้มมากๆเลย 30 กว่าบาทเองทุกคนคือมันดีมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาลงวิ้งวิงที่หัวตากันนะคะทุกคนแล้วก็เพิ่ม dolly eye นิดนึงนะคะ มิ้นจะใช้เป็นของ Original 2P Original นะคะ ทุกคนก็คือเหมือนเดิมเลยสีเบอร์ 14 นะคะ ทุกคนสีน้องคือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาแต้มที่หัวตานิดนึงนะคะทุกเห็นไหมคือแตะนิดเดียวทุกคนแบบสีชัดมากนะคะ ทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะ มินจะทาตรงที่เราทำ dolly eye นะคะ ทุกคนเห็นไหมทำ dolly eye เราจะทาประมาณกึ่งกลางนะคะ จากหัวตาไปจะถึงกึ่งกลางนะคะ ให้ตาเราดูสว่างขึ้นนิดนึงนะคะ แค่แต่งตาก็ใช้เวลานานแล้วนะทุกคน นี่ยังไม่เสร็จเลยนะ นี่ไม่ถึง1/5เลยอะนี่นะคะทุกคน เห็นไหมตาดูสว่างขึ้นนะคะ ต่อมาเราจะมาปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างกันนะคะ ทุกคนมิ้นลืมตายังไม่เสร็จเราลืมไปนิดนึงนะคะ เราลืมแตะวิงวิงที่บริเวณ กลางตาตรงนี้นะคะ ก็คือใช้เป็นสีนี้นะคะ ทุกคนในการแตะตรงไปตรงกลางตาแล้วนะคะ เพื่อทำให้ตาดูแบบ สว่างขึ้นมานิดนึงเห็นไหม สีทองน้องคือติดดีมากอะทุกคนคือแบบ ตาดูสว่างขึ้นไปเลย เห็นไหมทุกคน โอ้ยดีอะขอเติมข้างนี้อีกนิดนึงนะคะสำหรับมาสคาร่าวันนี้นะคะ ใช้เป็นของ Maybelline Sky High นะคะทุกคนคือแบบชอบมากๆเลยนะคะ ตัวน้องคือ texture ดีมากๆเลย เราจะมาปัดขนตากันนะคะทุกคนเราจะเน้นแบบว่าให้ขนตาดูยาวดูดำนะคะตัวนี้มีอุปกรณ์เสริมสั่งมาจากแอปส้มเหมือนกัน ก็คืออันนี้เป็นของต่างประเทศนะคะ ทุกคนใช้ตัวนี้เลย คือในการปัดน้องจะแบบว่าจะได้ไม่เลอะนะคะ ขยี้ไปเลยทุกคนขยี้ให้มันยาว ให้มันดำไปเลยนะคะ เห็นปะ คือมาคาร่าตัวนี้คือจึ้งมากๆทุกคน เห็นไหมตาเราดูแบบมีอะไรดูโตดูกลมขึ้นมานะคะ โอ้ยทุกคน ตาฉันดูมี ความแบ๊วกรุบมากเลยแล้วก็แบบนี่นะคะ ต่อมานะคะจะมาแต่งกิมมิคอีกอันหนึ่งของลุคนี้นะคะ ทุกคนว่ามันจะแต่งยังไง คือมิ้นจะเพิ่มกระบริเวณตรงนี้นะคะ ไปถึงจมูกเลยตั้งแต่แก้มถึงจมูกนะคะ ทุกคนมิ้นมีตัวช่วยในตาแบ๊วตาให้ดูกลมโตนะคะ ก็คือนี่เลยเป็นอินไลเนอร์นะคะของแบรนด์ Eclipse นะคะ ทุกคนเป็นสีแบบว่าสีออกเนื้อๆนะคะ เราจะเขียนไปข้างในแบบเนี้ยให้ดูแบบว่าตาดูแบบกลมโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เขียนมาถึงหัวตานะ เขียนแค่ว่าถึงกลางตานะคะ ทุกคน เห็นปะตาดูแบบกลมโตขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้เหมือนแบบว่าข้างในเนี้ยมีพื้นที่เนื้อตาเรา ตาขาวออกมาอีก ตาเราดูโตขึ้นมาอีกนะคะ ดูดิ โอ้ใช่เลยทุกคน เราจะมาปัดแก้มกันก่อนนะคะ เราจะมาลงมือการเขียน กระบนใบหน้ากันนะคะ ทุกคนเราก็ลืมมันคืออะไร เราจะเขียนกระบนใบหน้า เดี๋ยวมาค่ะ ปัดแก้มบริเวณตรงนี้กันก่อนนะคะ ทุกคน เราก็จะมาเขียนกระกันนะคะสำหรับตัวช่วยในการเขียนกระของเรานะคะ ก็จะเป็นอายไลเนอร์นะคะ สีน้ำตาลของแบรนด์ Kiss Me นะคะ ทุกคน แต่ว่ามินจะเขย่าก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็ทำการแบบจุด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 ไปแบบนี้ให้บริเวณทั่วใบหน้านะคะ ค่อยจุดนะคะทุกคน หน้าเราเริ่มมีกระแล้วทุกคน แล้วก็จุดบริเวณจมูกด้วยนะคะ จุดดีๆนะคะ ทุกคน อย่าให้มันเลอะนะ ในการจุดนะคะทุกคนตั้งปากกาให้ตรงนะคะไม่งั้นจะใหญ่มากเพราะมิ้นลองแล้วเมื่อกี้โอ้มันใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนเราจะมาปัดแก้มกันค่ะโดยที่แก้มเราจะปัดบริเวณตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเน้นแบบใต้ตานะคะทุกคนสีแก้มวันนี้คือสีออกส้มๆนวลๆนะคะแต่ถ้าใครเขียนแบบว่ามันเข้มเกินไปนะคะทุกคนก็คือสามารถใช้รองพื้นนะคะแล้วก็ใช้พับในการตบๆๆอย่างนี้ให้มันดูแบบซอฟต์ๆลงได้นะคะเห็นปะ บางจุดเราเข้มเกินไปไม่อยากให้มันสีมันเข้มมากเกินไปแล้วก็ตบๆๆๆให้มันซอฟต์ขึ้นนิดนึงนะคะเห็นไหมแล้วก็ไปดูเป็นสาวมีกระแล้วทุกคนวันนี้นะคะมินใช้สีแก้มเป็นสีเบอร์ 01 ของ 2P Original นะคะทุกคนเป็นสีอัลมอนด์นะคะทุกคนน้องจะออกเป็นสีน้ำตาลส้มๆอีกนิดนึงแดงๆนิดนึงนะคะจะปัดบริเวณตรงนี้นะคะใต้ตานะคะทั้งสองข้างกันนะคะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้นะคะสีแจ่มมากทุกคนจะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยแค่จิกมาแค่นี้คือแบบ แจ่มนะคะเคาะนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็นี่เลย เราจะเน้นบริเวณตรงนี้นะคะทุกคนใต้ตานะคะถ้าสีมันติดเข้มเกินไปแล้วก็เกลี่ยนิดนึงนะคะทุกคนเห็นปะ อุ๊ยดีอะสีแจ่มมากเดี๋ยวมีขอใช้แปรงเกลี่ยนิดนึงนะคะสีน้องคือแจ่มมากๆจะได้ประมาณนี้นะคะมีความแบบช้ำของแก้มที่อยู่บริเวณใต้ตานะคะเดี๋ยวจะปัดอีกข้างนึงกันนะคะเดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นยังไงนะคะนี่นะคะแก้มที่ได้ออกมาจะแบบช้ำๆใต้ตานิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าเรามาแต่งถ่ายรูปโปรไฟล์ก็จะเต็มไปเลยสิคะทุกคนแบบปัดไป ปัดเข้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามา shading จมูกกันนะคะทุกคนอ้อ มีเริ่มเขียนคิ้วอีกข้างหนึ่งก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวขอเขียนคิ้วก่อนนะคะก็อย่า fix เรื่องการแต่งหน้าเป็น step มากมายนะคะทุกคนคือเราเห็นอะไรแล้วก็แต่งได้เลยนะคะสำหรับที่เขียนคิ้ววันนี้นะคะทุกคนมินใช้เป็นของ Merrezca นะคะสีเป็นสี brown นะคะสี brown ธรรมดาไม่ใช่ dark brown นะเพราะว่าผมมินก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะคะ ใช้ตรงแปรงของน้องในการปัดนิดนึงนะคะทุกคน เห็นไหมคิ้วลูกนี้ก็คือจะไม่ได้เข้มมากก็คือแบบ เบาๆ soft ๆนะคะมินจะเขียนใต้หางคิ้วก่อนนะคะก็คือสามารถทุกคนอะสามารถเขียนตามโค้งคิ้วของทุกคนได้เลยนะคะว่าลุคนี้ไม่ได้ fix เรื่อง คิ้วว่าจะต้องเป็นคิ้วเกาหลีคิ้วสายฝอนะคะทุกคนนี่เลย มินจะเขียนหางคิ้วเพราะว่าหางคิ้วมินอะมันจะไม่เป็นทรงทุกคนเราก็จะใช้ในการดินสอในการวาดนะคะจิกๆเส้นนี้ไปนะ แต่ว่ามินเขียนคิ้วของมินอะที่เขียนคิ้วนะคะมินจะเขียนใต้โค้งคิ้วก่อน แล้วก็ตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงให้เป็นโค้งทุกคนมันจะดูแบบคิ้วจะดูเป๊ะมากนะคะเห็นไหม มันดูเป็นโค้งคิ้วขึ้นมาทุกคนเห็นปะ จากนั้นนะคะเราจะใช้เป็น ที่ปัดคิ้วของที่เขาให้มาเลยในการ เกลี่ยแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหัวคิ้วใครเข้มเกินไปอ่ะ ทุกคนสามารถเอา cotton bud ปัดได้นะคะทุกคน ให้มันฟุ้งๆนะคะ คิ้วมินไม่ได้เสร็จแค่นี้นะคน แต่มินจะใช้เป็นมัสคาร่าใส่นะคะ ในการแบบทำให้คิ้วอุยนิดนึง ก็คือทำหน้าม้าปิดนั่นแหละ แต่ก็ไม่เห็นอะ แต่ก็อยากทำให้มันอุยนะคะ เห็นปะ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นของ For You Too นะคะทุกคน เจ้าเด็ดเจ้าดังเหมือนเดิม แต่ว่าสติกเกอร์น้องลอกแล้วนะคะทุกคนเห็นปะ นี่เลย ดีมาก มินก็จะปัดไปยันทั้งคิ้วทุกคน แต่ให้มันเรียงตามเส้นขนของคิ้วไปนะคะ เห็นไหม ทุกคนคิ้วเราอุยมากเลยอะ เนี่ย เดี๋ยวจะมา shading จมูกกันนะคะทุกคนเห็นไหม เราไม่ต้องเป็นพิธีรีตองในการแต่งหน้ามากมาย แต่ว่าเราก็มีแบบว่า แต่งครบนะ แต่ไม่ได้ step อะไรแบบเป๊ะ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 ไม่นะคะ สำหรับนี้ก็คือ แล้วแต่นึกออกก็แต่งได้เลยนะคะ สำหรับ shading วันนี้นะคะ ใช้ของ Too Cool นะคะ ทุกคนนี่เลย เป็นสี ศูนย์ ออกโทนเทาๆ ทุกคนมินจำไม่ได้ เดี๋ยวมินจะขึ้นชื่อให้นะคะ นี่เลย มินจะปัดแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ทำการ ลากมาตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ แล้วก็เก็บปีกจมูกนิดนึง จะเน้นแบบ เก็บปีกจมูกนิดนึงนะคะ ทุกคนให้ดูแบบว่า เรามีโครงจมูกนะ เรามีดั้งนะทุกคน เห็นป่ะ shading จมูกเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะมา contour กรอบหน้ากันนะคะ ก็ลุคนี้ก็จะแบบ contour ตรงคางหนักๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน ทำการปัดไปเลย กรอบหน้าเราก็คือแบบว่าถ่ายรูปออกมาจะได้แบบ มีกรอบมีคางแล้วดูแบบเรียวๆนะคะ ทุกคน แต่ว่ามินจะไม่มาตรงนี้นะคะ ทุกคนอยากให้แบบว่าเน้นแก้มไปเลย แต่แค่จะเอากรอบหน้าให้แบบมีโครงเฉยๆในการถ่ายรูปออกมาจะได้แบบ หน้าเรา V shape นะ แต่ว่าจะไม่ได้บังคัดให้มันแบบ เป็นสายฝอจนเกินไปนะคะ ทุกคน แล้วก็อาจจะแบบว่าใครมีเหม่งนะคะ ก็คือทากรอบบนนิดนึงนะคะ ในการแบบว่าถึงจะไม่เห็นเราทำหน้ามานะคะ ลุคนี้ก็คือจะบอกว่ามินทำเป็นหน้ามานะ แต่ว่ามินก็อยากให้ทุกคนเห็นว่ามิน นี่เห็นไหม อุ๊ยทุกคนหน้าดูวีมากเลยอะ step ต่อมานะคะ ทุกคนขอไฮไลท์ที่ปลายจมูกนิดนึงนะคะ ให้มันพุ่งนิดนึง อุ๊ย ทุกคนของ 2P เขาดีจริงๆนะทุกเห็นไหม นี่คือแบบ แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้ดูแบบมันพุ่งออกมานิดนึง อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนงุยมากเลยอ่ะ มันพุ่ง สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนใช้เป็นลิปสติกนี่เลย 2 สีด้วยกันนะคะ จะเป็นของแบรนด์โรแมนต์อีกแล้ว คือสีน้องดีมากๆ เดี๋ยวจะสวอชสีให้ดูทั้ง2อันนะคะ น้องออกส้มๆ แดงๆกล่ำๆนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่แบบปากคล้ำนะคะ สามารถเอาคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นที่เราใช้ติดกับพับอะ แบบนี้เลย เห็นปะ ทำการกลบสีนิดนึงนะคะทุกคนเราก็จะมาลงสีแรกกันก่อนดีกว่านะคะเป็นสีเบอร์17นะคะ Tossy Nude นะคะทุกคนออกสีออกส้มๆนิดนึงนะคะทุกคน มินจะลงไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการเน้นไปเลยทุกคน แต่ว่าจะเน้นตรงที่กระจับปากก่อนทำให้เป็นโดดสามเหลี่ยม เห็นปะแล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วเราจะใช้แปรงนะคะทุกคนในการเกลี่ยอุ้ย เหมือนรอยเหมือนคนญี่ปุ่นเลยทุกคน <laughs> แปรงเกลี่ยนะคะทุกคนเปลี่ยนแปรงก็จะแอบส้มเหมือนกัน ข้างล่างมินจะไม่ได้เน้นอะไรมากมายแต่ข้างบนจะคือแบบ ทำเป็นจีบนิดนึงเป็นกระจับนิดนึงนะแต่เน้นข้างบนให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะทุกคนแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้เลย สำหรับสีแรกก็จะออกประมาณนี้นะคะทุกคนเห็นปะสีน้องสวยมากทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ไปตามกันนะคะคือแบบ น้องเป็นลิปเกาหลีที่สีสวยมากนะคะต่อมาสีต่อมานะคะทุกคนจะเป็นเบอร์22นะคะเกรนโนตนะคะออกสีแดงๆก่ำๆน้ำตาลน้ำตาลบอกไม่ถูกทุกคนก็ลงบริเวณตรงนี้นะคะทุกคน จะทำให้แบบอีกระจับให้ดูมันเข้มขึ้นนะคะ เราจะเน้นในตรงนี้แล้วก็ตรงกลางนิดนึงนะคะคือตอนนี้ทุกคนทาลิปสีเดียวมันไม่ใช่อะมันต้อง2สีใช่ปะ ถ้ายังเข้มไม่พอก็เติมนะคะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวจะขอทาไฮไลท์ตรงกระจับปากนิดนึงถึงเราจะไม่มีกระจับปากแต่เราก็อยากสร้างกระจับปากให้ตัวเองนะคะทุกคนก็คือใช้ของ 2P เหมือนเดิมตัวเดิมใช้ดีมากๆแล้วก็ทาตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จับสามเหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ไงทุกคนเห็นปะ ดีเวลาแล้วก็ทาตรงนี้นิดนึงใต้ปากนะคะให้ดูแบบ เด่นขึ้นมาเห็นไหม สำหรับจมูกใครที่ว่าพุ่งไม่พอหรือหัวตาไม่พอก็เติมได้นะคะ ทุกคน หน้าดูขี้อ้อนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำผมก่อนนะคะแล้วมาดู finish look กันดีกว่านะคะทุกคนความมีไปตัดหน้ามานะคะทุกคนเห็นปะ หน้ามาแตกทุกคนมันต้องใช้ในการแบบโรลแล้วก็หนีบก่อนนะคะดูดิ <laughs> มีความหน้ามาไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ หนีบหน้ามาแล้วทุกคน คือแบบ เรียวๆไปเลยจ้ะ หน้ามาก็จะได้ประมาณนี้นะคะเห็นปะคิ้วที่บอกว่าไม่ต้องเน้นมากก็คือเราลงหน้าม้ามาแบบเนี้ยเราก็จะไม่เห็นนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน finish look นะคะทุกคนคือแบบ แล้วก็เอามือมาแบบนิดนึงนะคะอ่ะ ก็ลุคที่ได้จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนคือแบบว่าเปลี่ยนลุคโปรไฟล์นิดนึงลุคก่อนนั้นจะเป็นแบบนี้ปึ๊บนะคะทุกคนลุคนี้ก็อยากดูแบบแต่งหน้าดูโตขึ้นนะคะทุกคนก็สามารถไปถ่ายลุคกันได้นะคะโดยเอามือแบบแปะแบบนี้ จิกตานิดนึงนะคะ จื้อปากไปค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็กด Subscribe ช่องของมิ้นนะคะกดแจ้งเตือนกระดิ่งติ๊งๆกันนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะคลิปหน้าจะมีอะไรติดตามกันได้เลยนะคะทุกคนคุณบอกหวานจนมดขึ้นมากๆแอบสปอยนิดนึงนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ